เอาบักกูด
เห็ดอยู่ป่าไกลๆเห็ด
มะกรูดที่ต้นน่ะ
เห็ดว่านอน
ลูกมะกรูด
นี่ครับเห็ดใหม่ๆสดๆ
ลูกมะกรูด
อยู่เฮียนของแก้มก็มี
นี่เห็ดหยังป่า
แต่มันสูงบาน
เห็ดหำฟาน
ฮะ
หำพระ
หำพระ
เห็ดหำฟาน
เห็ดหำพระติ
อันเนี้ยเอิ้นเห็ดหำพระ
ทางยโสเขาเอิ้นเห็ดหยังนั่นน่ะ มีอยู่บ่ มีบ่
ก็สิมี
ผมว่าผมเคยเห็นอยู่แต่
เออเพราะว่า
ที่เขาเจ้ามาใส่ป่นแม่นบ่
อันนี้บ่
จั่งใด
บ่จักเด้
แบบเป็นก้อนเป็นก้อนอยู่นะ
ทางนี้มีแต่
หวยตัวนั้นมันเห็ดอันนั้นตัว
ฮะ
เห็ดหยัง
เห็ดอันอิหยังเห็ดที่พ่อใหญ่เอามาก้อยอันแหม
เห็ดตะโล
เออเห็ด
เออเห็ดตะโลแม่นเนี่ย
เห็ดตะโล
มาใส่ป่นเพิ่น
เฮ็ดหยังกินล่ะนี่
อยู่ข้างเฮือนพู้น
สิแกงบ่ครับนี่
อบไก่
ฮะ
ว่าสินึ่ง
นึ่งเห็ด มีเห็ดหยังเนี่ยเห็ดไข่บ่
เห็ดกอ
เห็ดน้ำหมาก
เห็ดกอ
อันนี้เห็ดบักอื้อ
เห็ดบักอือ
อันนี้เห็ดอิหยังเกาะ
อันนี้
เห็ด
เห็ดน้ำหมากอันใด
เห็ดน้ำหมากน้ำหมาก
เห็ดน้ำหมากอันนี้
มันหลายเห็ดต้นนี่
นี่เห็ดน้ำหมาก
อันนี้คือ นี่คือแดงๆคือกันบ่แม่นเห็ดน้ำหมาก
อันนี้เห็ดนาแล
เห็ดเฒ่าบ่นี่
อายเขามั่งไหมนี่
อันนี้เห็ดเฒ่า <laughs> นี่เห็ดเผิง
เห็ดเผิงเห็ดเผิงนี่แต่เก่ามัน
เห็ดเผิงยังไง
นี่ได้ดอกเดียว
เห็ดเผิงยังครับเนี่ย
เผิงเขา
นี่เห็ดละโงกเนาะ
เห็ดละโงก
ว่านอนของกินหลายครับของป่าเห็ดยังป่านี่โอ้นี่ครับ อาหารแลงลาบบ่ครับหรือยังนี่
นี่อาหารแลง
อาหารแลง
ลาบปลา ลาบปลาหัวแข็ง ลาบปลากุล่าม ลาบเทา
มื้อนี่
อันนี้หา อันนี้ลงลีเฮา อันนี้มันลงลี
ดังไฟใส่คน โอ้เห็นยังเนาะทางนี้ยังก็อ๋อไข่ปูบ่นี่
พ่อบอก
ฮะ
น้าทิ้งนะครับ
เฮ็ดหยังกินล่ะนี่
บอกน้าทิ้งอะพ่อ
อ๋อไข่ปูนั่นแหละ
แม่นบ่ฮะ
ทอด
ทอดหยังซุปแป้งทอดนะ
บ่ต้องทุบเลยทอดจังนั้นเลยโอ้ยกรอบ
เอาไอ้ลาบบ่ได้บ่แนวนี่
ได้คือกัน
พ่อมาคุยกับน้าทิ้งนี่ล่ะ
บ่เนี่ยให้เอาปูซะ
เอาไข่มันครับ เอาไข่มัน ไข่มันไป
อ๋อ อ๋อ กินกับข้าวนั่นบ่
ครับ
มันคือไข่ยามนี่ปู
มันลงลีนะ
หือ ปูนา ใส่ตำบักหุ่ง
อืม
กินเบียร์ไปนำปูเนี่ยปูนาไปนำ <laughs> นี่ครับ มาวานอนบ่อึดของกินครับ ของกินหลายครับ <laughs>
เข้าพร้อมลาบปลาน้ำ
นี่ปู
อบไก่พร้อม
เฮ็ดหยังล่ะป้าสิเฮ็ดหยังกินนี่
นี่ปูราชนีตัวนี้
หือ
นี่แหละปูราชินี
นี่นะ
เออ ว่ามันปูหน้าเด้ ปูหน้าตัวเดียว
เอามันมา จั่งใดล่ะนี่
นี่แหละท้องหน้านี่แหละ
มันกัดบ่
ฮะกัด
<laughs>
น่ะปูราชินี
ปูตัวแม่ตัวนี้
เออตัวแม่
เราสิเอาไปปล่อยบ่ครับเลี้ยงใดนี่
เฮ้ยจะเอามาต้มใส่เท่า
ฮะ
ต้มป่นใส่เท่านี่
ต้มป่นใส่เท่า
แม่น
ได้จักตัวละสี่ตัวมันบ่หลายบ่หรือจั่งใดครับ
พูนเพิ่
อ๋ออยู่พุ่น
นเอาล้นเพิ่นแกะออกเพิ่นสิทอดพุ่นน่ะ
ปลาเข็งนี่ก็สิป่น
ปลาเค็งนี่ก็สิป่นใส่กัน
เข็งน้อย
พุ่นไปร้านต่อยพุ่น
ฮะ
เครื่องคู่อยู่พุ่น
เออ
ปูบ่ <laughs>
แต่ว่าบ่มันบ่มีบ่คือแต่เท่านี้แล้ว
แก้เมื่อยจักเป๊กกันครับ
อยู่ตั้งแต่กว่า กินน้ำลูกกินน้ำ
แก้เมื่อยแก้เมื่อย มันก็บ่ครบเนี่ยลุง
มันยังบ่ทันได้ออกนะ
หืม
อ่ะมันออกน้ำสีเหลืองอยู่
นี่บ่ มันบ่ขมเด้อ
มันยังบ่ออก
ครับ
ขันน้ำสีเหลือง
<laughs> แก้เมื่อย <laughs>
มีแต่ไฟกับเขย
แพ้ลาบปลาครับ นี่ครับกินข้าวแลงอยู่
นี่ลาบปลานี่ลาบเป็ดอันนี้ลาบเงา
สวนคีรีครับ อันนี้มันยังกับลุงนี่
ลาบเทา
ลาบเทาอ่ะ มันยังขอบคุณอะไร นี่ครับลาบเทา
กินก่อนผมเลยครับผมกินที่หลัง
บ่ได้กินดนแล้ว
ผมกินเบียร์อยู่
กูก็นั่งมันยุงไม่กัดแก
ไม่เป็นไรไม่กัดหรอกหลายคน กัด
กินข้าวแล้วสิพาผมไปใส่ก่อนลุง
ไปจูต่อ
ฮะ
ไปจูต่อ
โอ้ยคือนางจังสั่นเนอบาดนี่
เข้าว่ายังก่อน
ไปจูต่อ
ไปจุดต่อ
เออ กินบ่ต่อ
กระตังกินไม่ใช่แล้วต่อ
ฮะ ผมเคยกินกับมานี่แหละครับมาว่านอน
บ้านผมก็จะคั่วเกลือ
นี่ครับมีไก่ใต้น้ำ มีหยังครับลาบปลาบ่ครับเนี่ย
อันนี้ลาบปลา
ลาบปลาขาว
อันนี้ต้มหัวมันต้มขมต้มขี้มันนี่ล่ะมันจะออกรสขมๆอันนี้ลาบเทา อันนี้ไปให้เอาเลย เราบ่ทันกิน บ่เอาก็มันเป็นตลาด
ใส่เนี่ยบ่
ไปย้อนล่างบ้านเอานี่เจ้า
มันเป็นต้นแน่เลยบ่
เอานี่เจ้ากินอ่อนๆมานี่เจ้าลองซิมบัดนี้กับอันกับผักไผ่มันคนละรสชาติเด้
อืม
โอ้ มันคนละรสชาติ
ต้องกินก็ลาบปลา
กับลาบปลา
ครับแซ่บเยอะกับลาบปลา
นี่เด้อสุกลาบเข้าถึงบ่
แล้ว กินข้าวแล้วเลยไปกับลุงไปต่อ ไปยังกับเพื่อนไปจูดต่อบ่ลุง
แม่ไปจุดก็
อืมกินข้าวกันครับเดี๋ยวไปจูดต่อกัน
กินรสเอาเสร็จครับ
ออกไปที่สองก็ได้
อีกหน่อยก็ กิน ต่อย ต่อยก็มากินแม่ต่อย
โอ้ปูนี่เพิ่นทอดบ่ลุงนี่แซ่บนะ
ปูน่าหรอก
อร่อย
ตอนนี้ปูนาเหรอ
ใช่
ปูทะเล
ก็อร่อย
<laughs> กรอบดี นี่ก็ทอดแบบ ทอดแล้วก็โรยเกลือบ่กันนะ
ไม่อันนี้ไปหามาเหรอ
แล้วก็ทุ่งนาเรานี่แหละ
อ๋อ
ครับ แซ่บครับปูนา อืมกรอบดี
ทอดลาบเท่า
โอ้แซ่บบ่ แซ่บ
โอ้
ลาบเท่า
ป้าประเทศมาป้าใส่หยังแน่ป้าหลับเท่านี่มีหยังแน่
นี่ก็มีมะเขือคืน
อืม
มีถั่วฝักยาวมีหัวหอยมีข้าว
หยังแน่บัด
ข่าตะไคร้
อืมแบบเท่าวานอนครับ ใส่หัวหอยหยังล่ะ
หัวหอยหอยเชอรี่ก็ได้หอยจุ๊บก็ได้
หอยจูบ อืม กุ้งบ่ครับมื้อเช้า
โอ้
โอ้ยกุ้งน้อย
ตะกุ้งข้างหลังเลย
ยังขึ้นกินต่อ ไปเอาต่อ
ปลา
ยามมื้อเช้าไปเอากุ้งว่าเฮ็ดแนวกินครับอยู่นำบ้านเรา
เออผู้อื่นเด้
นี่มันข้าวต้อนบ่ครับเนี่ย
อืม
ไปก่อน
น้องสอน
อืมปลาซิว
ปนกัน
หากินง่ายเนาะบ้านเราเนาะ หาคน
น้ำนี่มา
อืม
จักหน่อย เดี๋ยวก็จักหน่อยก็ กบบัดนี้
อืม
ใส่เบ็ดกบบัดนี้เลยอย่าเลือดเมื่อก่อนเนี่ย
เอ้า มันใหญ่บ่ยามกบ
นี่เป็นไง ตัวซ้ำอยู่ดีกูปล่อย
เย็นก็มี เต้ากุ้ง นอนหลับดีเมื่อคืน
ฝนตก ฝนตกอากาศมันก็เย็นด้วยแหละ
ของกินหลายบ้านเรา
อ๋อคือพี่ตะกระมังกุ
กุ้งนี่มันคือตัวน้อยเลย
กุ้งใช้คนละทางใจของไผของมัน
มันคือกันบ่นี่
โอ้ยไก่แม่
ใส่ของไผของมันเด้ บ่ได้สิได้หลายกว่ากัน
จัดการในไก่ จัดการมันดิไปจัดการมันเพราะมันได้อบด้วยเด้อ
บ่น้อย
เสียดาย ก็เลือกเอาแต่ตัวใหญ่มันตัวน้อยก็ต้องให้มัน ไปเสื่อม ทีนี้มันสิใหญ่อยู่บ่ เป็นไง น่าจะบ่ตายนะสิปล่อย
กุ้งมันหลายแต่ มันเหลียวบ่เห็น
มันตัวน้อย กุ้งฝอยนะ ฝอยกับฝอยไก่อีหลี
มันเพิ่งออกมั้งเนี่ยเนาะ
กุ้งอันนี้แค่กัน
เบิดมื้อมันสิแล้วบ่
เบิด
อันใดบ่สิแล้วเบิดมื้อยังสิแล้วบ่แล้ว
คันเรื่องก็สิยากแต่ต้นฝาดนี่ละ ฝาดต่อไปก็บ่ยากเท่าไหร่ อันมึงดู
ไม่เราเบิ่งยกมือเอง
เบิดบ้าน เบิดบ้านนี่ก็บ่สู้ไทนี่เด้อ เราก็จะมาแข่งเว้ย
เอามาแข่ง
ไหน สองแล้วบ่เดี๋ยวนี้
นี่เหนื่อยมึงเมื่อยบ่
เฮ้ยจังว่าเด้อข่อยฮอดแต่ลงมาข่อยฮอดแต่
เรื่องกอง เห็นแดงเมื่อย ฮะเห็นขี่รถไกล
หมอลั่นนะ
เราหมดหลาย ตัก
มึงยินบ่
อีหยังก่อน
สิไปทานน้องหมอลั่นนี่นะหมอลั่น ที่แรกมันว่าสิมามื้อวันเสาร์วันอาทิตย์นี่ล่ะบัดนี้ผอ.เลยสั่งออกฉีดวัคซีนนำหมู่บ้าน
มันหน่อยครับเนาะ ผู้เลือกกุ้งก็เลือก อันนี้คนมันทำ ขี่บัตร
แม่มันตายเบิดบ่ ฮะ
ฮะ
แม่มันตายเบิดแล้วบ่นี่
ว้ายบ่เหลือขอไปเอาออกว่าหรือขึ้นสักที แตกเขาในป่ามันเบิด ไปขาไปแล้ว
แต่ลูกมันบ่เสียนะเนี่ยแม่นบ่
บ่
มันอยู่จั่งซี้แม่นบ่
บ่เสีย บ่ได้ตายอยู่ลูกนะ
ฮะ
ทั่วแล้วมาแกะ
ต่อไปเอามาเมื่อคืนนี่ ปานหนอน นี่ ผมเห็นมันยังบ่ตายผมเลยบ่ค่อยกล้ากิน
โอ้ย
บ่คือไข่มดแดงอะ
คือกันนะมดแดงก็บ่ตายคือกันดินยกๆเนี่ย
นี่มันยังดิ้นอยู่นี่ บ่มดแดงไข่มันบ่ค่อยดิ้นบ่แม่นบ่
ดี
หมดมือ
นี่มันเลยยังดิ้นอยู่
แต่ถ้าลาก็ทีเม็ดเป็นมันคือ ขอให้บ่เป็นการ
เออเรียกไปน้ำกินไปน้ำกับตอน เสี้ยนต่อ
สัมผัสมันออกไป
ต่อ นี่ตัวใหญ่
ใส่
ตัวใหญ่
แดงนี่ถุงหิว
แกะออกยากเนาะมันเหนียวเนาะ ไอ้ตรงปากมันนะ
สองใบ
เหนียว
หาซ่องหนึ่งซ่องหนึ่ง
ครับอาหารของกินวานอน <laughs> สดสด
ดีดมันเป็นปักเขาเต๊ะกางเกงข่อย
เอามันยังบ่ตายบ่
แม่มันลูกมันออกไข่ออกมาจากนี่
อ๋อมันใหญ่บ่
นั่นโตแก่ขาตายแล้ว
อ๋อตัวแก่มันบ่
โอเค
ดากมันบ่สีนั่น
ยังบ่ตายก็มี
เอ้า ค่อยจะโดนค่อยจะโดนเป็นตำมะหุ่ง
เอาสองนี่
ไป
เออหาม่วน
ดอง
เอาเรียกยังบ่แล้วยังมาอีกมาทางหนึง
ไปตบปากเลยนะตบปากตังเลย ตบเลยไม่เอานะ
มาใหม่
มันกำลังสีถอดลาย
ใช่เดี๋ยวทั้งนี้
นี่เราไปลงยูทูบแล้วเหรอ
อ้าว ออกว่าแต่ประกัน โอ้มันติดเยอะเอาอยู่
ทำอะไร
มาเป็นแล้ว
อยากกินแกงเห็ดเฟื่องอีกแล้ว
พี่โย่งขอแน่นอนเลย เรือปลาไม่ใช่
ยังบ่แล้ว
ไม่เสีย
นี่บ่แก่แล้วเด้อครับนี่บ่มัน เหลือแค่นั้นบ่หรือนี่แม่นบ่นี่
เหลือสองอัน
2 โลกูเนี่ย
นี่บ่2 โล โลละพันกว่าเนาะ
800
ฮะ
800
ตอนนี้อะนะ
เขาซื้อ
800มันก็บ่แพงได้แพงบ่
ใส่กล่องกล่องละครึ่งโล400 3 โลนึง800ตลาดมันนอนหลาย
ตลาดมันนอนนี่ไปซื้อคือเขาจะเอามาขายเป็นจังซี่เลยเนี่ยเขามาเป็นด่างเลย
มีตะนางเลย
กินกันเลย นี่ยังก็ลุงหันสมแม่งก็สมไปอีกที แม่นบ่
แต่งอยู่ฮะ
แม่นปลาหน่อยนะ
ปลาหน่อยนี่ก้อยกุ้งเป็นประจำ โอ้ไอ้นั่นเป็นประจำอ่ะ
ลาบแล้วผมมัก ลาบกว่าหมู่
อะไรนี่กินบ่อยนะ
ฮะ
ปลาหมูขึ้นยังไงวะ
มีความแซว ตีกันเลยกับน้อง แต่ว่าหักแทงน้องมันตายแล้ว
เขาแล้วทิ้งได้อยู่
เลยแล้วนี่ ถึงอยู่
เอา แอบเอามาไหม ลุงตังเหรอโอ้โห
เอาถ้วยหน่อยมาดิมา เอาถ้วยหน่อยมาได้
กินนี่มานั่งที่
มันเดี๋ยวนั่งเที่ยวนั่งสวนมันมีหมองนั่งอยู่นั่งกิน
โอ้ยคนจะตายนะไม่กินอยู่
เอาอาหารว่าง
ซุปอยู่ หัวยิบ
เอาบัดกาทำไปเหี่ยวคือบ่ต้ม
น้ำไปเหี่ยวก็ต้มอยู่นะเทียต้มเทียต้มหั่นเทียต้มหั่นก็ต้ม
อันมันต่ำ
ตุกตั้งมาตุก
ส่วนเพิ่นแม่น่ะไปเก็บเห็ดอ่ะเพราะว่ามันออกลายน่ะ
เนี่ย คุณเล่น
ว่าเขาไปเก็บตรง
เจ้าตัวสม
เข้าไปถึงต้นเข้าไปจักเคือ
เหล่แก่ข้าวเนี่ยแต่ผม
เอารถไฟไปก็บ่บอก
เอามาห้าเอา
ลุงอิ่มแล้ว
แก้เมื่อย
บ่ทันแล้วอิ่มแล้ว
ทันแล้วเขาเพิ่งมาให้เนาะ
นี่แล้วข้าวเราไปทำไมพวก
นี่แล้วบ่ไป
ตรวจตรวจ
ถ้ากันเป็นป่า
โอ้
ไปยังบ่ท่วมเธอไป ไอ้แม่น่ะแดงกินข้าวกินนะบ่ มันกินข้าวเนี่ย
จ้าเบิ่งร้านหน่อย ลูกมาทางนี้
ข้ามไปหาเมียขึ้น
ยายรักยายรักมา